สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะมาเฮามาย่างเบิ่งข้างหมักแตง ข้างหมักแตงเอ หนุ่มโสดค่ะหนุ่มโสดเฮ็ดสวนหมักแตงค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย มาชมนำกันค่ะ นี่ค่ะ หมักแตงกระป๋องนะคะนี่ มาชมสวนผู้บ่าวโสดค่ะ โสดซิงซิงยังไม่มีแฟนค่ะ แต่ดุแต่ขยันขนาดเด้อท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย เบิ่งสวนลาวเนี่ย เรากำลังเฮ็ดข้างค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมผักบัวค่ะที่เราปลูกไว้ค่ะเนี่ย มีแบบใส่เสือกแน่แล้วก็ ใส่ข้างแน่ เราเฮ็ดสองรุ่นค่ะ นี่นะคะสวนเพิ่น มะแตงกำลังงาม นี่นะคะสวนแตงกระป๋อง หน้าฝนค่ะหน้าฝนก็สามารถ ปลูกได้เด้อเบิ่งนี่ค่ะเบิ่งเราเฮ็ดข้างค่ะเฮ็ดข้างเป็นเสือกนะคะนี่เราขึง รอบไอ้ช่วงไอ้ก่อนลงนาหั่นเราก็เฮ็ดค่ะเราก็ปลูกแล้วโอ้เราปลูกเท่านึงหั่น ได้เงิน 2-3 หมื่นนะคะนี่เขามาแตงกระป๋องเนี่ย แตงกระป๋องเนี่ย ประมาณนี้นะคะของเพิ่นค่ะ ใหญ่แล้วค่ะ โอ้น พูดค่ะ ยาวเหยียดเลย เดี๋ยวซูมก่อนนะคะนี่เด้อประมาณนี้เด้อหมกแตงกระป๋อง สามารถปลูกช่วงหน้าฝนได้นะคะ ปลูกค่ะยาวค่ะ เดี๋ยวจะถามเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นปลูกประมาณกี่ร้อยเม็ด หมดไปจักกระป๋องต้องถามเพิ่นค่ะเพราะว่า เพิ่นขึ้นไปหาเชือกค่ะ เชือกมัด นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอ้หลายร้อยด้วยนี่ น่าจะสองกระป๋องเพิ่นบ่นี่กระป๋องนึงเพิ่นซื้อเพิ่นบอกเพิ่นซื้อประมาณ800ค่ะ ประมาณ800นะคะกระป๋องนึง กองสะเทือนรถไม่เพียวย่างค่ะย่าง เหนื่อยหอบ นี่ค่ะประมาณนี้เด้อ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ โอ้แต่ละนั้นตัวนี้เพิ่นใส่ต้นผักติ้วค่ะ ต้นผักติ้วเฮ็ดข้างค่ะนี่ เพิ่นเฮ็ดได้หลายแบบเลย นี่ค่ะปักง่ายๆค่ะ เอาปักประมาณนี้แหละค่ะนี่ เฮ็ดอีไม้สัมไพอยู่กลางค่ะเอาไม้สัมไพเอาไม้อยู่กลาง แล้วก็เอา มัดอีกกับต้นติ้วเลยค่ะนี่ต้นติ้วจะปักปักปักแบบนี้นะคะ พอทางบ้านแม่เพียรเขาจะนิยมใส่ต้นติ้วค่ะต้นติ้วแล้วก็ เป็นเชือก เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นก็มาแล้วค่ะสิถามเพิ่นว่าเพิ่นปลูกหมดจากกระป๋องนะเฮ้ย ปลูกกี่กระป๋อง สองกระป๋องกระป๋องละเป็นเงินกี่บาทซื้อใน800 บาท 680ราคาเดียวกันกับอีตอนช่วงก่อนดำนาอยู่บ่เธอ
หมดแล้ว
ตัวนี้แพงกว่าบ่
ตัวนี้ทึกมันสั้นเลย
อันนี้แตงเขียวหรือแตงขาว
เขา
แตงขาวเขาก็มาซื้อถึงสวนเหมือนเดิมเนาะ
รถเอาไปบ้านพุ่นนะ
เอาไปขายอยู่บ้าน โอ้
เขาเอาอยู่บ้านพุ่น
โอ้ เฮาอันนั้นใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็เอาเมื่อบ้านพุ่นเลย รถมันมาบ่ได้มันยามฝนเนาะ แล้วมีวิธีปลูกในได้เฮยยามไอ้ฝนขึ้นรอดได้มักแตงนี่
แตงต้มเลย
แตงต้มบ่ อ้าว ยามแล้งเขาก็เอิ้นแตงหยังแตงแล้งบ่ โอ้มีวิสูตรวิธีปลูกนะคะถ้าคนปลูกบ่เป็นก็มันก็บ่ขึ้นมันก็ต้องตายหมดเลยเฮ้ยเนาะ น้ำหึมด้วยเนาะเธอแม่นบ่
ภาคกลางเขาปลูกมะพร้าวบ่ได้
ฮะ
เป็นกระปลูกมะพร้าว ขายเบี้ยรถไว้ก่อน
เออหั่นเหรอบ่ เขาคือเฮ็ดได้เนาะ ต้องมีสูตรแล้วเฮ้ยลองผิดลองถูกในนานอย่าบอกเพื่อสิได้รูปแบบขนาดนี้เธอ
ขายจากบาทก็มี
บางเทื่อหั่น ขนาดว่าเราชำนาญการเลยได้เนาะ
ฟังดินเงิน1,400ฟังดินทิมซื้อ
อ้าว มันเป็นบางปีบอกว่าเป็นแล้วแต่สูตรที่ว่าเฮาลงตอนแรกบ่ได้
ฝนตกละ
โอ้พอดีเฮายอดเม็ดมันแล้วก็ฝนมาฝนหึ่มแบบนี้ก็ตายหมดแม่นบ่เธอ ปกตินะถ้าว่าบ่ให้มันตายนะเฮายอดประมาณสักอาทิตย์นึงนี่ต้องให้มันออกก่อนเนาะออกนอกก่อนเลย
3 มื้อ
3 มื้อออกนอก
วันอาทิตย์มันไม่แปลงแล้ว
โอ้อย่าเพื่อเฮ้ยเพื่อมันบ่เกิดเด้
3 มื้อบ่เฮ็ดมันเศร้าเลย
คือว่า3 วันไม่เกิดคือว่ากระจิตลองงองมันบ่
แม่น
อันนี้ก็แซ่คือเก่าละวันนี้แซ่ใส่ขี้เถ้าขี้เถ้าอยู่คือเก่าละวะ
ต้องแซ่
ไม่ต้องแช่เลย โอ้ ปลูกแบบรุ่นใหม่เลยเนาะเขาว่าเขาอันนั้นยาเรียบร้อยได้เนาะเม็ดมาเนาะเคลือบยาเรียบร้อยเนาะมดเม็ดก็ไม่มีมันบอก
มีสินะฉีดเอา
ซีดเอา ขณะนี้นะเฮาใส่ปุ๋ยหยังสำนี่รุ่นนี้รุ่นนี้มันจะมือเลยนี่
ปลูกวันที่วันแม่
วันแม่วันที่12 สิงหา เฮ้ยวางนึ่งนี่แหละ
วางนี่
อันนี้เพิ่งวันที่เท่าใด24 25นึงนี่เนาะ26 27แล้วเฮ้ยมันนี่
มิถุนาเฮ็ดเนี่ย
นี่
ต้องเร่งแบบ
ฮะ
30 มื้อ
เดือนหนึ่งเนาะ
30
30ก็เดือนหนึ่งแล้วว่ะ30
40 มื้อ
40 มื้อเลท40 มื้อนะเฮ้ยเนาะ โอ้ แปลว่ารอบนี้นะผลผลิตนะโอเคเนาะเธอเนาะ
เบิ่งใบมันก็
รู้เลย ว่าโอเค
เบิ่งหุ่นมันอ้วนแล้วแม่นแหละ
อวบอวบอ้วนๆเนาะเราโสดนะคะนี่โสดซิงๆไม่ได้มีภรรยานะคะนี่ ให้จะได้ไปหาเงินเก่งขนาดท่านผู้ชมขายแต่ละรอบนะได้จากหมื่นนี่เธอ มันได้จากหมื่นนี่รอบแบบนี้ สมมติมันเป็นอีหลีนี่ ตามเธอขายช่วงไอ้หน้าแรงเห็นไหม
บ้านนี่ล่ะ
หมื่นกว่าบาท เดี๋ยวนี้มันตีเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่หมื่นละ 100ละหมื่นละ80เฮ้ยเดี๋ยวนี้
สั้นบ่เคยปลูกนะ ร้อยหมด
ร้อยหมดเนาะ บ่
80แล้วเซา
มันอียามแล้งยามฝนนี่ก็หมื่นละ100หมดเนาะหมักแดงนี่เนาะ
80แล้วแจกให้คนที่บ้านกินเอา
เนาะ เอาไปแจกผู้สาวเนาะเฮ้ยเนาะ
ไปถึกใจก็ให้ไปเลย
ให้ฟรี ไปถึกใจก็ให้เมื่อตามรถ
ถึงกิโล ถึงทุ่ง80ได้
เออให้ผู้สาวแจกผู้สาวกินเนาะเฮ้ยเนาะ ไม่คิดอยากจะมีภรรยาหรืออะไรบ้างเหรอคะ
เขาคงจะไม่อยากอยู่ดอก
เขาจะบ่อยากอยู่ดอก
ใจมันได้แล้วล่ะ
<laughs> อายุเท่าไรแล้วปีนี้
มัน5 4 9เหรอ
49เธอเกิดพ.ศ. 18
9
19โอ้ยังเด็กอยู่เลยค่ะยังเด็กเกิดพ.ศ. 19ค่ะ
เด็กอยู่ได้ไม่ได้เท่านำได้
เนาะ โอ้ยผู้สาวก็บ่มาคุบอยู่สวนเนี่ยเนาะเพิ่นเฮ็ดสวนผู้เดียวนี่ ผู้สาวก็บ่มาเนี่ยผู้สาวก็ดิ
บ
มาเด้อ่มาพี่เด้อผู้บ่าวเฮ็ดสวนมักแตงผู้เดียวนี่เด้อ
ถ่ายแปลงคน
มาเฮ็ดข้างนำไอ้ผู้บ่าวนี่เด้อ มันก็เฮ็ดสองรอบไอ้ข้างก็เฮ็ดไอ้ต้นติ้วกับไอ้เป็นเสือก
มันบ่พอตัวพุ่นอีกดิ
โอ้โอ้โอ้เห็นตะกี้เห็นอยู่ถ่ายแป๊บๆอยู่ตัวพุ่นรู้สึกว่าสิปลูกหลังนี้เด้อเนาะเธอเนาะ
เออ
ยังน้อยอยู่
ตามมือตัวนี้ขึ้น มันปลูก
โอ
มันขึ้น้มันปลูก
บ่มีจังหวะเลยดินบ่ต้องให้มันพัก
อยากพัก
บ่ต้องหายใจดินหันเข้าท่า แล้วเงินน่ะขายแตงเอาไปใส่หมด ไปผู้สาวบ่
ฝากร้านค้าเลย เช้าปี๊บ
กาแฟสปอนเซอร์แหละเนาะ
กินยังไงกินยังไง
ยันว่าอยู่ในโคกในเมื่ออยู่ว่ามัวซื้ออาหารอยู่บ้าน
มาเงินหลังใจบ่เมื่อยเลยนอนเมื่อยบ่เลย
เนาะ นอนอยู่นี่ผู้สาวคบด้วยเนาะเฮ้ย
ยันจะเข้าบ่มาเอา
<laughs> ฟังกันเด้อ FC เด้อ FC ผู้สาวโสดก็ฟังกันเด้อผู้บ่าวสวนแตงบ่แม่นสาวสวนแตงเด้อนี่ผู้บ่าวสวนแตง เงินหันจนว่ามีมองไว้แล้วว่าคายหัน
สมุดบัญชีจนล้น
เออจนล้น จนสมมุติบัญชีจนบ่ปั๊บให้มันเต็มแม่นบ่
ไม่อยากเบิ่ง
<laughs> บ่อยากเบิ่งยอด <laughs> เออเบิ่งยอดมาแตนบ่อยากเบิ่งยอดบัญชีเพิ่นว่าจนเต็มจนล้น
เบิ่ง อยากเงินไม่อยากเบิ่ง